สวัสดีครับนี่คือคิดไซโค้งหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับกลับมาติดตามพวกเราได้อีกครั้งหนึ่งกับหลังเกมคู่วันเสาร์นะครับก็มีลงแข่งขันทั้งหมด2คู่นะครับเกมคู่ระหว่างนครปฐมกับทางขอนแก่นแล้วก็ราชบุรีกับสุโขทัยนะครับความน่าสนใจอาจจะ น้อยลงมาหน่อยแต่เอาตรงๆเนี่ยถ้าเราดูบอลให้ต่อเนื่องนะครับคู่พวกเนี้ยเดี๋ยวช่วงเลข2จะบี้กันสนุกมากกว่านี้เพราะอยู่ในกลุ่มที่สุ่มเสี่ยงนะครับทั้งกลางตารางถึงท้ายตารางนะครับเกิดอะไรขึ้นกับ2คู่นี้เดี๋ยวสรุปให้ฟังนะครับอย่าลืมอุดหนุนสินค้าของทางโกหมึกกันด้วยนะครับก็มีแพ็กเกจใหม่ที่ผมบอกนี่แหละนี่2อย่างเลยนะครับหมึกนิ่มกับหมึกกรอบนะครับรสซอสเผ็ดเกาหลีนะครับแล้วก็มีอะไรอีก นี่ อันนี้ก็ จริงๆอันนี้กินไปแล้วเนาะยังไม่ค่อยได้กินอันนั้นเลยขอกินหน่อยได้ปะ โอ้ซอสเผ็ดอันนี้หมึกนิ่มเหรอ เอาหน่อยดิ อันนี้หิวจริงนะเนี่ย อ๋อโอ้ตายละ โอ้ได้ป่ะ สแกน QR code นะ ดูซอสเกาหลีนี่เผ็ดว่ะ อ๋อดีๆไปดูเลยหลังเกมพระหลังเกมไปดูเลย
โกหมึกหยอง
โกมึกหยอง
ปลาหมึกแท้ย่างจนหอมรสจัดจ้านหยองนุ่มแซ่บซีดเคี้ยวหนึบโกหมึกหยองยังมีโกหมึกหมึกอบกรอบปรุงรสและอีกหลายรสต้องลอง
แต่ก่อนจะไปเรื่องไทยลีกนะครับผมขอแวะไปที่เจลีกเกมเมื่อวานหน่อยครับนัดระหว่างโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเจอกับทางคอนซาโดเรซัปโปโรนะครับเล่นในบ้านของมารินอสในช่วงเที่ยงเมื่อวานที่ผ่านมาคือมันได้รับความสนใจจากแฟนบอลชาวไทยอยู่แล้วนะครับเพราะว่านักเตะทีมชาติไทยอย่างสุภโชคสารชาติเนี่ยออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอีกแล้วครับก็ลงเล่นให้กับซัปโปโรเป็นเกมที่6ติดต่อกันนะครับในฐานะ11คนแรกความหมายในเกมนี้ก็มีนะครับถ้าเกิดมารินอสเอาชนะก็จะสามารถต่ออายุเรื่องของการลุ้นแชมป์ได้ส่วนทีมเยือนเนี่ยกะว่าถ้าเกิดบุกมาเก็บ3แต้มก็จะรอดจากการตกชั้นทันทีฟอร์มของเช็คในซีซั่นนี้นะครับนับว่ากำลังขึ้นหม้อครับหลังจากทำไปแล้ว9ลูกกับอีก2แอสซิสต์ให้กับต้นสังกัดจากการลงสนามในทุกรายการ26นัดนะครับก็เป็นผลตอบแทนที่คุ้มค่าจากการอดทนรอโอกาสแม้ว่าจะถูกจับโยกไปเล่นนู่นนี่นะครับหลายตำแหน่งที่ไม่ถนัดวิงแบ็กก็เคยโดนมาแล้วกว่าจะมาลงล็อกที่ตำแหน่งตัวฟรีครับหลังกองหน้าตัวเป้าที่คอยเคลื่อนที่แบบอิสระแล้วก็หาจังหวะสอดเข้าไปทำประตูจากแถว2หรือว่าสร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมคราวนี้ครับแฟนบอลถ้าเกิดได้ชมเกมเมื่อวานนะครับผมรู้สึกว่ามันหงุดหงิดมากๆเลย ในฐานะคนดูคนหนึ่งซึ่งไม่ใช่ว่าเราเชียร์สุภโชคอย่างเดียวนะครับผมเชื่อว่าคอมเมนต์ของแฟนๆญี่ปุ่นที่ผมเก็บมาให้ดูกันเนี่ยก็คงจะเป็นแรงกระเพื่อมสำคัญว่าเฮ้ยฟุตบอลที่ไหนเนี่ยความเป็นมืออาชีพเนี่ยมันมีกันหมดแหละแต่บางครั้งเรื่องของอีโก้หรือว่าการไม่ยอมรับซึ่งกันและกันเนี่ยมันยังมีอีกเหรอวะเนี่ยผมงงมากนะครับในทีมซัปโปโรหรือว่าที่ซัปโปโรเล่นกันแบบเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยเพราะว่ารูปแบบมันไม่ชัดเจนจะว่าไปมันก็ไม่น่าใช่นะครับเพราะว่าโค้ชก็คนเดิมทำงานต่อเนื่องมาเยอะอาจจะเปลี่ยนแปลงผู้เล่นไปหลายส่วนก็จริงแต่ว่าณตรงนี้เนี่ยนะครับ มันก็ใกล้จะปิดฤดูกาลแล้วนะครับเรื่องของความไม่ลงตัวจังหวะขาดขาดเกินเกินเนี่ยมันก็ควรจะมีน้อยลงคราวนี้สิ่งที่เห็นนะครับตลอด90นาทีถ้าใครดูผมเชื่อว่าคงคิดเหมือนผมครับสุภโชคมีหน้าที่ในสนามเพียงแค่ไม่กี่อย่างครับคือข้อ1คือคอยไล่บอลในการเล่นเกมรับข้อ2วิ่งหลอกล่อตัวประกบให้กับเพื่อนก็คือดึงตัวประกบให้นะครับข้อ3ต่อบอลสั้นๆเพื่อสร้างจังหวะแล้วก็ข้อ4พยายามสอดเข้าไปในพื้นที่อันตรายเพื่อหาจังหวะทำประตูแต่สิ่งที่มันน่าแปลกใจนะครับและเห็นกันเป็นประจำผมว่ามันสะสมมาหลายเกมแล้วแต่ว่าเกมเมื่อวานเนี่ยแม่งโคตรชัดเลยนะครับคือผู้เล่นของซัปโปโรเนี่ยมักจะมองเช็คเป็นตัวเลือกรองๆในการจ่ายบอลให้ตลอดเลยแม้ว่าจะอยู่ในพื้นที่ว่างในตำแหน่งที่ดีหรือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าตัวอื่นๆในการให้บอลแต่ปรากฏว่าผู้เล่นญี่ปุ่นส่วนใหญ่นะครับเหมือนจะพยายามเล่นกับนักเตะของชาติตัวเองมากกว่าเลยทำให้หลายจังหวะสุภโชคเนี่ยตีรถเปล่าครับวิ่งเสียแรงแบบไม่ได้อะไรกลับมาเลยพอไปส่องกระแสคอมเมนต์ของแฟนบอลซัปโปโรนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจว่าเฮ้ยผมไม่ได้คิดไปเองนะในแพลตฟอร์ม X หรือว่า Twitter เดิมเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีกลุ่มที่สนับสนุนเช็คอยู่ไม่น้อยครับและไม่ได้ตำหนิกับผลงานที่เล่นไม่ออกในเกมนี้รวมถึงบางส่วนที่ยังมีการต่อต้านเขาอยู่ด้วยนะครับเราก็จะเอาข้อความพวกนี้เอามาดูกันว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขามองฟุตบอลเหมือนเราหรือเปล่าเวลาเชียร์ข้อความนี้บอกว่าตำหนิเรื่องการจัดผู้เล่น11ตัวจริงของซัปโปโรในเกมเมื่อวานแต่เพราะไม่ใช่ฟอร์มปัจจุบันของสุภโชคเหรอที่ทำให้ยูกิโคบายาชิเนี่ยต้องตกเป็นตัวสำรองถ้าสโมสรต้องการจะแค่ตีตลาดประเทศไทยเพียงอย่างเดียวคงไม่ต้องใช้งานเช็คนานขนาดนี้หรอกครับส่วนอีกหนึ่งคนก็บอกว่าเขาต้องการนักเตะอย่างสุภโชคเนี่ยอย่างน้อยอีก2คนในสนามนะครับนี่คือคอมเมนต์ของแฟนบอลซัปโปโรนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งขณะที่ข้อความนี้เนี่ยมองต่างไปเลยนะครับบอกว่าพอเห็นชื่อของสุภโชคลงสนามแล้วเนี่ยมันทำให้เขาอยากพูดคำว่าไร้ประโยชน์ออกมาส่วนข้อความนี้ก็น่าสนใจนะครับเขาบอกว่าถึงแม้จะแพ้ในเกมนี้แต่ถ้าเกิดมองว่าสถานการณ์ของทีมไม่ได้ย่ำแย่จนเกินไปก็มีการเล่นที่แตกต่างออกไปในบางจุดแต่มันจะไม่ช่วยอะไรเลยหากพยายามแล้วยังทำประตูไม่ได้แม้ว่าสกอร์ที่ออกมาจะทำให้เขาหงุดหงิดแต่ก็สนุกกับรูปเกมที่เกิดขึ้นสุภโชคพัฒนาตัวเองมาเยอะมากโดยเฉพาะจังหวะที่เพื่อนทำบอลเสียกลางทางแล้วเช็คจะเป็นคนตามไปเก็บมันกลับมาได้เสมอนะครับนอกจากนี้ครับแฟนบอลหลายคนยังแสดงความคิดเห็นว่าการประสานงานในแนวรุกของซัปโปโรในตอนนี้เนี่ยดีขึ้น หากมีตัวสร้างสรรค์เกมอย่างสุภโชคอยู่ในสนามแต่ถ้าเกิดผลงานของทีมยังไม่กระเตื้องต่อในฤดูกาลหน้าหรือแม้แต่ไม่มีการเสริมทัพเพิ่มเติมเพื่อให้ทีมพัฒนาไปได้มากกว่านี้โอกาสที่เช็คจะย้ายออกไปหาความท้าทายใหม่ๆหรือว่าถูกดึงตัวไปร่วมทีมอื่นๆจากผลงานส่วนตัวที่ดีของเขาก็มีความเป็นไปได้และทางซัปโปโรก็จะกลับมาวนลูปเดิมๆไม่ก้าวไปข้างหน้าแบบที่เป็นอยู่ตอนนี้ครับมุมมองเนี่ยมันก็มีหลากหลายนะครับเพราะว่าซัปโปโรเองเนี่ยเป็นทีมที่ค่อนข้างแกว่งไม่ได้แกว่งเพียงแค่ซีซั่นต่อซีซั่นบางฤดูกาลนะครับในช่วงการแข่งขันเนี่ยแกว่งอยู่ 3-4 ช่วงซึ่งถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของมาตรฐานระดับเจลีกเนี่ยผมเชื่อว่าทีมระดับซัปโปโรที่โลดแล่นอยู่ในลีกสูงสุดเอาตัวรอดมาได้หลายฤดูกาลเนี่ยไม่ควรต้องพูดถึงเรื่องนี้จริงๆนะครับในมุมมองของแฟนบอลคนหนึ่งนะครับซึ่งมุมมองของบอร์ดบริหารก็น่าจะคิดอะไรได้ดีกว่านี้ในการที่จะสร้างทีมแบบจริงจังเพราะผมเชื่อว่าฟุตบอลเจลีกเนี่ยมันมีขึ้นมีลงการแข่งขันมันค่อนข้างสูงและก็ระบบเยาวชนของทุกสโมสรเนี่ยนะครับพร้อมที่จะมี Golden Generation ที่จะก้าวขึ้นมาและทำให้ทีมเนี่ยเกิดความลงตัวโดยบางช่วงเนี่ยเราก็เห็นนะครับว่าหลายสโมสรในฟอร์มดีขึ้นมากแต่มันไม่ใช่ช่วงเวลาสักช่วงเดียวของคอนซาเรซัปโปโรเลยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็จะดีอยู่บางเกมและเวลาวูบก็จะวูบยาวมากๆก็ต้องมาดูนะครับกับโอกาสของสุภโชคสารชาติในเกมต่อๆไปตอนนี้ตัวจริงเริ่มจะนิ่งแล้วแต่ปัญหาในสนามมีเยอะมากๆนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้จังหวะที่มันไม่เกิดการส่งบอลกันในพื้นที่สำคัญสำคัญหรือว่าช็อตที่มันชี้เป็นชี้ตายของเกมเนี่ยมันเกิดความผิดพลาดอะไรบางอย่างหรือเปล่าหรือว่ามันเกิด human error รายบุคคลหรือมันเกิดจากอีโก้หรือความเป็นชาตินิยมที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ส่งบอลให้เราซึ่งช่วงแรกเนี่ยผมรับได้นะครับแต่ว่าที่ผ่านมากับผลงานของสุภโชคเนี่ยด้วย ranking การทำประตูการแอสซิสต์กับจำนวนเกมที่ลงเนี่ยนะครับค่าเฉลี่ยผมเชื่อว่ามันตอบชัดเจนแล้วครับว่าสุภโชคเนี่ยสามารถที่จะเล่นในเจลีกได้โดยเฉพาะเล่นกับซัปโปโรเนี่ยชัดเจนเลยนะครับว่าก็ดีกว่าหลายคนในแนวรุกที่มีอยู่อย่างแน่นอนครับ มาต่อกันที่เกมคู่วันเสาร์นะครับไปดูนครปฐมเอาชนะขอนแก่นไป 4-2 นะครับนัดนี้เนี่ยมีแฟนบอลเข้าชม 1,789 คนนะครับมาไล่เรียงเสื้อตัวจริงของทั้ง2ทีมกันแบบคร่าวๆดีกว่านะครับโดยทางฝั่งของทางเจ้าบ้านนครปฐมเนี่ยนะครับก็เป็นผู้เล่นโครงชุดเดิมๆอยู่แล้วลูกทีมของอักบานาบาสนะครับก็ยังคงใช้พละกำลังในการเล่นเป็นหลักแล้วก็เน้นฟื้นฟูร่างกายซึ่งทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับก็ถือว่าเป็นวิธีการที่เด็ดมากๆนะครับกับการใช้ผู้เล่นแทบจะชุดเดิมๆโดยมีอาทิตย์เบิร์กเนี่ยกลับมาจากทีมชาติเป็นตัวสำรองในเกมนี้ไปก่อนนะครับโดยให้สัญชัยชาวลาวขวัญเนี่ยลงเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าแทนที่ใน 11 ตัวแรกนะครับส่วนทีมเยือนขอนแก่นยูไนเต็ดลูกทีมของโค้ชบอสปฏิพัฒน์รอบรู้นะครับต้องการ3คะแนนในเกมนี้นะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าท้ายซีซั่นเนี่ย2ทีมนี้จะมีโอกาสต้องมาวัด head to head กันหรือเปล่าฉะนั้นนี่คือเกมที่ต้องตัดแต้มแล้วก็ชิงความได้เปรียบยิ่งการบุกมาเยือนถ้าได้ผลการแข่งขันที่ดีเนี่ยโหยังไงมันเข้าทางแน่ ในการกลับไปเล่นในบ้านเลข2แต่ว่า11ตัวจริงของทางฝั่งขอนแก่นยูไนเต็ดเนี่ยนะครับก็ยังขาดกัปตันทีมคนสำคัญอย่างโจโชกรอมแมนนะครับที่มีอาการบาดเจ็บได้จองอันโชกลับมาก็จริงแต่ว่าการจับคู่กับธีนากรอสุรินเนี่ยยังไงก็ไม่ลงตัวเหมือนจองฮันโชจับคู่กับโจโชกรอมแมนนะครับธีนากรเนี่ยไปเล่นทางฝั่งแบ็กซ้ายเนี่ยโหก็จะดูทำให้แนวรับของขอนแก่นเนี่ยแน่นขึ้นและทางขวาเกมบุกก็สามารถขึ้นเกมได้อย่างสบายใจมากกว่าแต่พอเป็นแบบนี้นะครับก็ต้องถอยทางจักริดพาลพลเนี่ยลงมาเล่นแบ็กซ้ายซึ่งแน่นอนนะครับจังหวะลูกขยันในการตามตัวต่อตัวเนี่ยมันยอดเยี่ยมแต่การสกัดกั้นยังไงถ้าไม่ใช่เกมรับมืออาชีพนัดนี้มีปัญหาแน่และมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับเพราะว่า4ประตูแรกในเกมนี้เนี่ยมาจากความผิดพลาดของแนวรับของทั้ง2ทีมรวมกันถึง3ลูกนะครับเริ่มต้นจากนครปฐมเจ้าบ้านก่อนละกันลูกแรกเนี่ยเป็นจังหวะโคตรซวยของทีมเยือนนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยดูโรซินมี่ที่ตะลุยเดี่ยวเข้าไปเนี่ยแตะบอลยาวไปแล้วอลงกรณ์จอนาทองก็อุตส่าห์เข้าไปจิ้มได้ทันด้วยแต่สุดท้ายมันเหมือนจังหวะปั๊มบอลกันพอดีครับแล้วบอลมันปริ้นอีท่าไหนก็ไม่รู้ครับมันย้อยตกลงใต้คานแบบพอดิบพอดีลูกแบบนี้ครับรับโคตรยากเลยต่อให้จิรวัฒน์วังทพันธ์ไม่เสียจังหวะก็ยากอยู่ดีครับเพราะไม่มีใครคาดคิดว่าบอลมันจะตกแบบนี้อันนี้ก็ถือเป็นโชคของเจ้าบ้านนครปฐมไปแต่ว่ามันก็ทำให้เกมเปิดเร็วขึ้นนะครับซึ่งความจริงนัดนี้เกมรับเจ้าบ้านก็ใช่ว่าจะดีแต่ส่วนใหญ่ขึ้นนำก่อนตลอดครับแท็กติกที่วางไว้เนี่ยมันก็เลยเข้าทางขณะที่ขอนแก่นทีมเยือนเนี่ยประตูแรกที่เสียก็รับได้นะครับในมุมมองผมเพราะว่ากลับมาตีเสมอได้เร็วอย่างทันขวัญก็ต้องชื่นชมเบรนเนอร์ที่เปิดข้ามไปเสาไกลค่าแนวรับของนครปฐมที่มีหลายตัวนะครับหมดเลยครับจากเสาแรกจากตรงกลางหายไปเสาไกลแล้วเพื่อนก็ยิงได้แต่ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเอเมรี่เชจินีปิดเส้นหลังไม่มิดด้วยนะครับมันจะมีตัวหนึ่งอ่ะคอยตามทางเบรนเนอร์อยู่ซึ่งตอนนี้เหมือนตามไม่ทันเพราะโดนพลิกหนีแต่ว่าถ้าเกิดว่าเชจินีปิดช่องนี้ดีนิดนึงนะครับผมว่าบอลไม่น่าผ่านมาได้แต่ก็อย่างว่าครับจังหวะพวกนี้ก็ว่าใครไม่ได้เพราะว่าการเลือกเล่นของกองหน้าบราซิลอย่างเบรนเนอร์เนี่ยทำได้ดีจริงๆอันนี้ก็ต้องยอมนะครับแต่อยู่ดีก็มาเสียง่ายครับจากการตัดสินใจไม่ดีของจิรวัฒน์นายด่านดีกรีทีมชาติไทยชุดลุยยุโรปล่าสุดที่เหมือนจะออกไปตัดบอลได้ทันแต่ดันไปหยุดชะงักแล้วเปลี่ยนใจกลางทางคราวนี้จากลูกที่ไม่น่าจะมีอะไรก็งานงอกเลยนะครับเชจินี่ก็หม่งชงเข้าในมาให้กับเลสลี่ง่ายๆเลยครับลูกนี้พอพลาดปุ๊บเนี่ยจบครับคือเกมรับมันรวนหมดแล้วส่วนลูกตีเสมอ 2-2 เอาจริงๆนะครับก็พลาดกันเองอีกทั้งคู่เลยครับทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยลูกเปิด cutback ของเบรนเนอร์ไม่มีผู้เล่นขอนแก่นอยู่ตรงนั้นนะครับแต่พอสกัดกันพลาดจังหวะมันเสียวัฒนชัยก็กลายว่าไม่ทันแล้วข้างหลังทวินก็พุ่งเข้ามาครับถูกคนพอดีเพราะจริงๆเนี่ยทวินเนี่ยขยันอยู่แล้วจริงๆเสมอ 2-2 นะครับผมว่าถ้าขอนแก่นไม่เร่งนัดนี้พวกเขาไม่น่าแพ้แต่คงกะจะกดให้อยู่เลยเพราะว่าเท่าที่ดูโมเมนตัมหลังจากเสมอ 2-2 นะครับเกมมันเหวี่ยงไปที่จงอางพยองจริงๆแต่ว่าเกมรับนัดนี้ ดันมีปัญหาครับเลยโดนสวนตูมเดียวถึงขั้นเสียประตูซึ่งลูก 3-2 เนี่ยคือแทงทะลุทีเดียวจบเลยนะครับเป็นบอลแทงทูที่เล่นตามจังหวะไม่ได้มีอะไรเลยครับแล้วมันกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้นครปฐมซึ่งกำลังเป๋ๆกะจะยันให้อยู่ก่อนในช่วงนั้นแล้วค่อยกลับมาหาจังหวะว่าจะสู้ยังไงก็กลายเป็นว่าเข้าทางแล้วมันก็มีจุดเปลี่ยนหนึ่งจริงๆขอนแก่นก็ควรจะกลับมาได้จากจุดโทษด้วยครับจังหวะเช็ค VAR ที่ลองจิวเนี่ยยิงบอลไปโดนแขนของนาทีน้อยวิไลซึ่งลูกนี้ครับพอเช็ค VAR แล้วเนี่ยคือแขนของนาทีดูเหมือนจะกางเป็นธรรมชาติแต่ถ้าเกิดดูจากจังหวะที่กางในจังหวะแรกเนี่ยเหมือนจะกางไปบล็อกแล้วก็พยายามชักหลบเหมือนกับว่ากางบล็อกแล้วชักหลบดีกว่าแต่บอลของลองจิวเนี่ยมันยิงมาโดนพอดีคือเหมือนกับกะว่าจะกางไปบังนั่นแหละแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับจังหวะยิงของลองจิวมันยัดมาเร็วก็เลยดึงหลบไม่ทันคือลูกนี้นะครับอยู่ที่ผู้ตัดสินเลยบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นจังหวะขยับตัวก็มีความเป็นไปได้แต่เมื่อผู้ตัดสินเป่าให้อันนี้ก็ว่ากันไม่ได้นะครับเพราะว่ามันก็เป็นจังหวะที่ถือว่าให้ได้เหมือนกันแต่ปรากฏว่าสตีเฟนลองจิวยิงไม่ชัวร์แล้วครับจุดโทษพอยิงไม่เข้าแบบนี้ผมรู้เลยครับว่าไม่ใช่วันของขอนแก่นแล้วครับและพอเวลามันเหลือน้อยขอนแก่นก็ต้องเร่งอีกเพื่อจะเอาคืนพอเพิ่ม speed บอลก็มีความผิดพลาดพอเสียบอลกลางทางนครปฐมรออยู่แล้วครับก็เหมือนกับเปิดแผลของตัวเองเลยเป็นที่มาของการเสียลูก4เพราะว่าจากรูปเกมช่วงที่เหลือเนี่ยผลมันมีแค่2อย่างครับคือเสมอ 3-3 กับนครปฐมชนะ 4-2 สรุปภาพรวมนะครับคงโฟกัสไปที่เกมรับของแผง back four ขอนแก่นถ้าไม่มีโจโชกรแมนคือขาดคนสั่งการเหมือนกันครับจัดการแนวรับจริงๆเนี่ยมันเห็นชัดหลายครั้งเลยนะครับจังหวะสกัดบอลแรกไม่ค่อยขาดทั้งที่บางทีตัวผู้เล่นในจุดที่บอลตกตรงนั้นเนี่ยพวกเขามีตัวผู้เล่นมากกว่าแต่ก็มีกักกันบ้างไม่ให้เสียงกันบ้างจนวิ่งทับกันไปหมดบอลไปทางไหนก็เฮไปทางนั้นซึ่งจริงๆเนี่ยช่วงต้นเกมน่าจะโดนหลายลูกด้วยแต่นครปฐมเนี่ยยังไม่คมพอแต่สุดท้ายก็ไม่รอดอยู่ดีครับเพราะว่าพอโดนนำและต้องการจะเอาคืนพอบุกหลังก็ลอยทีนี้ก็เป็นนครปฐมที่เล่นตามเกมแล้วก็สามารถทำได้จริงๆซึ่งขอนแก่นนะภาพรวมบุกได้ดีกว่าด้วยซ้ำในหลายๆจังหวะนะครับก็เป็นหนึ่งเกมที่สถิติทีมเยือนเหนือกว่าแต่แพ้ในเรื่องของความแม่นยำจริงๆนะครับถ้าเราไล่มาเลยตั้งแต่เรื่องของการครองบอลขอนแก่นก็ดูดีกว่า 52.1 กับ 47.9% โอกาสยิงก็เยอะกว่า 22-20 โอเคอันนี้ใกล้เคียงกันนะครับแต่ถ้าเกิดไปดูเรื่องบอลเข้ากรอบอันนี้เข้ากรอบเท่ากันคนละ6ครั้งความแม่นยำในการยิงก็พอๆกันแต่จุดสำคัญที่สุดนะครับที่ผมมองเห็นมันคือการป้องกันของเกมรับนะครับนครปฐมช่วยกันบล็อกได้ถึง9ครั้งนะครับแล้วก็เคลียร์บอลได้ถึง24ครั้งครับอันนี้ถือว่าช่วยได้เยอะมากๆนะครับเพราะว่าการเคลียร์บอลถึง24ครั้งในเกมที่คู่คี่สูสีแบบนี้เนี่ยมันเป็นที่มาที่ทำให้ทีมกลับมาได้ส่วนเรื่องสถานการณ์ของการ transition เปลี่ยนจากรับเป็นรุกเปลี่ยนจากรุกเป็นรับเนี่ย ตัดบอลได้เท่ากันเลยนะครับคนละ12ครั้งแต่ว่าโอกาสที่ทางฝั่งของนครปฐมได้ประตูเนี่ยเพราะว่าขอนแก่นโดนตัดบอลในช่วงที่หลังลอยครับก็เลยเสียบอลค่อนข้างง่ายครับก็เอาเป็นว่าผลนัดนี้มันโหดร้ายกับตัวของจงอางพยองเพราะว่าฟุตบอลเนี่ยแพ้กันได้ก็จริงแต่ในรูปเกมที่แพ้2-4เนี่ยผมมองว่าเสียหายมากนะครับเพราะว่าท้ายซีซั่นเนี่ยถ้าเกิดทั้ง2ทีมอยู่ในโซนตกชั้นต้องมาวัดผล head to head กันเลข2เล่นที่บ้านขอนแก่นก็คงจะกดดันสุดๆในขณะที่นครปฐมเนี่ยจากฟอร์มถึงตรงนี้นะครับจะมองถึงการรอดตกชั้นก็คงไม่ฝันเกินตัวเพราะว่าเพิ่งจะกลับมาชนะในรอบ4เกมหลังจาก3นัดก่อนหน้านี้แพ้รวดก็จริงแต่เป็นบอลมีวิธีการแล้วก็แพ้คู่แข่งไม่ขาดแม้ว่าจะใช้แรงเล่นเยอะทุกนัดแต่สไตล์แบบนี้มันกลายเป็นว่าเหมาะกับทีมน้องใหม่อย่างพวกเขาจริงๆครับวิ่งสู้ฟัดแบบไม่เกรงใจใครส่วนคู่ต่อมาครับราชบุรีเอาชนะสุโขทัยไป3-1นะครับก็มีแฟนบอลเข้าชมในแมตช์นี้ 2,897 คนนะครับมาไล่เรียง 11 ตัวจริงของทั้ง2ทีมดีกว่านะครับโดยทางฝั่งของราชันมังกรเจ้าบ้านลูกทีมของคาร์ลอสเปนยาก็สถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับทีมมันแกว่งไปแกว่งมาแต่ก็เริ่มได้กำลังหลักที่นิ่งมากขึ้นแล้วก็ใส่รายละเอียดของแท็กติกนะครับโดยกำพลปฐมอาคกุลนะครับประตูมือ1ทีมชาติไทยในชุดลุยยุโรปล่าสุดกับจอร์เจียแล้วก็เอสโตเนียก็กลับมาเฝ้าเสาทันทีเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเลยจากกำพลไปเนี่ยผมว่าแนวรับไม่ค่อยอุ่นใจเท่าไหร่เซนเตอร์นะครับอดิศรพรหมรักที่ติดทีมชาติไปคนหนึ่งแต่ไม่ลงเนี่ยก็ไม่ได้มีชื่อในเกมนี้นะครับโดยเซนเตอร์ตัวหลักเป็นโจทานเข็มดีกับทางพักชุนฮองซึ่งน่าจะกลับมาเป็นตัวเลือกแรกๆอีกครั้งหนึ่งสำหรับทางโจนาธานนะครับส่วนแบ็กซ้ายกับแบ็กขวาเหมือนจะเริ่มนิ่งนะครับกิติศักดิ์เจบุดมก็กลับมาเล่นในตำแหน่งที่เขาประจำการอยู่ก่อนหน้านี้และก็สัญชัยนนทศิลาเนี่ยเล่นได้หมดแล้วครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับก็ประคองตรงนี้ไปก่อนส่วนตัวรุกด้านบนเนี่ยเวลาราชบุรีเล่นเนี่ยนะครับก็จะบุกอยู่ประมาณทัก4หรือ5ตัวนะครับซึ่ง3ประสานแดนหน้าก็ถือว่าเซอร์ไพรส์นะครับเพราะว่าทางซีโอเนี่ยอยู่ในช่วงฟอร์มตกด้วยร่างกายยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ NG ว่ายืนเป็นกองหน้าเลยไฟโบเกียอยู่ด้านข้างนะครับแล้วก็สิทธิโชคกันหนูนะครับมาเล่นเป็นปีกขวาขณะที่สุโขทัยนะครับเสียตัวจริงลูกทีมของลักษณะคำรื่นนะครับก็ต้องการผลการชนะเพื่อเรียกความมั่นใจกลับมาแต่ไม่ได้ง่ายหรอกครับเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงโค้ชตรงนี้จากทางโค้ชชูมาเป็นโค้ชลักเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เป็นในเรื่องของประสบการณ์ทั้งคู่นะครับโค้ชชูอาจจะผ่านบอลลีกภูมิภาคมาเยอะก็จริงแต่ว่าในบอลลีกสูงสุดเนี่ยจริงๆมันใช้กระดูกคนละอย่างกันซึ่งโค้ชลักเองเนี่ยอยู่กับทีมมาอาจจะเข้าใจวิธีการวัฒนธรรมของสุโขทัยแต่บางทีมันก็ยังไม่เพียงพอนะครับกับความเขี้ยวในเกมไทยลีก1ซึ่งผู้เล่นโครงหลักๆนะครับก็พอจะได้เห็นบ้างตอนนี้มันกลายเป็นว่าลาซิโอนะครับพอไม่ได้ลงขันเกมรับมีปัญหาเหมือนกันแต่ลาซิโอพอไม่ลงต่อเนื่องเวลาลงมาก็เจอเจาะเหมือนกันนะครับมันไม่เหมือนซีซั่นก่อนซึ่งไอโควต้า กองหลังที่ต้องทิ้งไปเนี่ยเพื่อไปเปิดทางให้กับตัวบนนะครับจอห์นบาโจเนลสันบูนิยาเนี่ยก็เป็นตัวต่างชาติหลักอยู่แล้วและก็มีทิ้งไพ่เด็ดคือราฟาเอลคานยาโดนะครับเอาไว้เป็นตัวเปลี่ยนแล้วก็มีเรลเฮอาราอีเนี่ยค้ำกลางกับทางเลอสันเทียมราชคู่นี้นะครับเจ้าบ้านเนี่ยผมว่าได้ NG ว่าแบกไว้จริงๆครับตั้งแต่ทีมเนี่ยยังไม่ลงตัวแล้ว NG ว่าก็ยิงตลอดเอาจริงๆเป็นตัวต่างชาติที่มาหลังสุดในทีมนะครับแต่วันนี้ร่างกายดีเวอร์เลยสถิติฟ้องเลยครับเขายิงไปทั้งหมด9ครั้งจาก19ครั้งที่ราชบุรียิงทั้งเกมและยิงเข้ากรอบ5ครั้งได้มา2ลูกอย่างลูก 1-0 เนี่ยนะครับผมงงเลยจริงๆแล้วเนี่ยเตรียมโดนด่าได้เลยครับเพราะว่าล็อกไปล็อกมาเสียจังหวะไปแล้วคือตัวในอย่างจักรพันธ์แก้วพรหมที่รออยู่เนี่ยผมว่าเตรียมโวยนะแต่พอยิงเข้าแม่งโคตรหล่อจัดๆเลยนะครับต้องยอมรับอันเนี้ยมั่นใจในเทคนิคของตัวเองล้วนๆก็ต้องให้ส่วนลูก 2-0 ครับการเล่นร่วมกันทั้งทีมดีมากโซนบนซึ่งจุดเริ่มต้นก็มาจาก NG ว่าแล้วเกมรับของสุโขทัยไม่มีใครตามเลยครับมัวแต่มองบอลกันหมดแล้วปล่อยให้ NG ว่ามีเวลานะครับลองดูภาพก็ได้เลี้ยงลายได้ขยับหาพื้นที่ด้านหลังจนในที่สุดก็ได้พลิกยิงลูกแบบนี้ค้างคาวไฟเสียประตูบ่อยมากในซีซั่นนี้เขาเรียกลูกเหม่อนะครับแต่โดยรวมถ้าถามผมว่า NG ว่าเหมาะกับตำแหน่งอะไรผมว่าปีกอยู่ดีนะครับเพราะการได้ประตูของเขาเนี่ยมันไม่ใช่การเข้าชาร์จในสไตล์กองหน้าเลยมันมีหลายลูกนะครับที่ควรจะได้ในจังหวะการเข้าชาร์จเขาก็ยิงไม่เข้าส่วนใหญ่เนี่ยผมว่าเขาใช้ individual หรือความสามารถเฉพาะตัวทำได้ดีแล้วก็หาพื้นที่ว่างเก่ง7นัด7ลูกแล้วนะครับส่วนการเล่นร่วมกันส่วนใหญ่คีย์หลักในการออกบอลของราชบุรีก็อยู่ที่จักรพันธ์แก้วพรหมนี่แหละครับ4ครั้งและอีก1คนคือกิติศักดิ์เจบุโดมนะครับคือจะพยายามสอดขึ้นมาแล้วก็หาจังหวะในการจ่ายบอลซึ่งถือว่าพัฒนาฝีเท้าขึ้นมาเยอะมากนะครับและผมคิดว่านี่เป็นหนึ่งคนที่จะเป็นตัวเลือกในตำแหน่งแบ็กซ้ายได้แต่ไม่รู้ว่าคลาสพอไปเล่นทีมชาติถึงไม่ถึงนะครับแต่ด้วยฟอร์มและก็มาตรฐานในลีกเนี่ยผมว่าก็สมควรแก่เวลานะถ้าเกิดจะลองใช้งานแล้วก็หาแมตช์ให้เขาลงเล่นในนามทีมชาติบ้างกิติศักดิ์เนี่ยจ่ายบอลไป3ครั้งนะครับอันนี้คือจ่ายแบบที่ออกบอลแล้วเพื่อนได้มีโอกาสจบสกอร์นะครับซึ่งเขาได้2แอสซิสต์ในเกมนี้แล้วการดวลลูกโหม่งชนะสูงสุดในทีมด้วยนะครับขึ้นโหม่ง4ครั้งชนะรวดเลยเหนือกว่าโจทานเข็มดีด้วยที่ขึ้นโหม่ง3ครั้งชนะ2แพ้1แต่ว่าอันนี้ก็วัดกันไม่ได้เพราะว่ามันโหม่งกันคนละพื้นที่แล้วก็คนที่ดวลลูกโหม่งมันก็คนละคนกันส่วนตัวเปลี่ยนเกมที่น่าเสียดายที่ยังลงคู่กันกับ NG ว่าไม่ได้เพราะว่าแนวทางการเล่นมันก็คล้ายกันมากนั่นคืออัลวินฟอร์เตสครับช่วงหลังเนี่ยหลุดเป็นสำรองแต่ว่านัดเนี้ยลงมาก็ยิงไป3ครั้งนะครับได้มา1ประตูขณะที่ทีมเยือนเนี่ยยังไม่ฟื้นจริงๆครับซึ่งวันนี้ของบูริยาไม่ใช่คนเดิมแล้วครับบาโจเองก็แบกคนเดียวไม่ไหวแม้ว่าจะมีราฟาเอลคาร์โดคอยมาออกบอลแนวลึกนะครับในการลงมาเป็นสำรอง แล้วก็ให้ใช้ความเร็ววิ่งสอดไปยิงแต่ว่า มันไม่ใช่สไตล์ของบาโจเท่าไหร่แม้ว่าจะถูกทางในเกมนี้นะครับเพราะว่าเซนเตอร์ของราชบุรีทั้งโจนาธานและก็พักชุนฮองเนี่ยช้ากว่าบาโจแน่แต่พื้นที่หลังลายเกมรับเนี่ยมันไม่ค่อยมีครับมันไม่ค่อยเปิดเพราะว่าอย่างที่ทราบกันคือทางฝั่งของราชบุรีขึ้นนำแล้วครับเขาไม่จำเป็นที่จะต้องดันสูงครับและพอสุโขทัยปรับรูปแบบการเล่นมันก็ดีขึ้นมานะครับแต่ว่ามันมาดีอยู่แป๊บเดียวครับคือช่วงท้ายเกมไอ้ช่วงที่ผ่านมาก็ยังดูแบบทรงๆอยู่แต่มีฮึดตอนที่ไล่มา1-2ซึ่งก็เป็นความผิดพลาดของเจ้าถิ่นที่เสียบอลกลางทางง่ายเกินไปก็เลยโดน transition นะครับเปลี่ยนจากรับเป็นรุกตัดบอลได้โดนง่ายๆเลยครับเพราะว่าเกมรับของราชบุรีเนี่ยไม่พร้อมอยู่แล้วเพราะว่ากำลังจะขึ้นเกมบุกพอเสียบอลในเกมรับมันลงไม่ทันอยู่แล้วเพราะทุกคนกำลังเซตตัวขึ้นไปข้างบนหลังจากนั้นเกือบโดนตีเสมอนะครับลูก 2-2 นี่ถ้าเกิดว่าสุโขทัยได้จะเป็นความผิดพลาดของกำพลปฐมอัครกุลล้วนๆนะครับโอไปเซฟในทีมชาติมาอย่างดิบดีเลยแต่ว่าลูกนี้พลาดดื้อๆนะครับโอ้ยังดีที่พักชุนฮองเนี่ยยังเคลียร์ลูกมงจ่อๆของบาโจทิ้งไปได้และลูกนี้ก็ยังไม่ข้ามเส้นนะครับไม่งั้นเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งเกมที่ราชบุรีเล่นดีแต่ไม่ชนะซึ่งลักษณะแบบนี้มีบ่อยมากสำหรับราชันมังกรก็ทำให้ผลงานเลยไม่เปรี้ยงในซีซั่นนี้ก็ต้องปรับกันต่อไปส่วนสุโขทัยเองนะครับถ้าว่ากันตามตรงตอนนี้น่าจะต้องมองถึงการหาโค้ชที่มีประสบการณ์เข้ามาช่วยกอบกู้ทีมได้แล้วครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยหลายเกมพิสูจน์แล้วว่าจริงๆพวกเขาเล่นบอลมันนะครับแต่ไปเปิดหน้าแรกกับคู่ต่อสู้แล้วปรากฏว่ายุบไปเองกลายเป็นว่าตอนนี้โดนตรงไหนก็มีนับมีน็อกตลอดจะไปรอเลข2หรือว่าท้ายซีซั่นแล้วค่อยหาโค้ชมาเปลี่ยนแปลงทีมผมว่าฤดูกาลนี้จะไม่ทันเอานะครับเพราะทีมน้องใหม่เล่นดีทุกทีมเลยไม่มีทีมแจกแต้มเหมือนซีซั่นที่ผ่านมาจะทำอะไรก็ต้องรีบทำนะครับสรุปตารางคะแนนนะครับของทั้ง4ทีมที่ลงแข่งขันเมื่อวานที่ผ่านมานะครับนครปฐมเนี่ยอยู่อันดับ7มี11คะแนนจาก8นัดนะครับขณะที่ขอนแก่นยูไนเต็ดแพ้ในเกมนี้ไปก็อยู่อันดับ13นะครับในโซนอันตรายมี6คะแนนจาก8เกมนะครับขณะที่ทางฝั่งของราชบุรีครับพวกเขาเนี่ยเก็บ3แต้มได้ในบ้านก็ทำให้ขยับขึ้นมาอยู่อันดับ6ของตารางนะครับมี11คะแนนเท่ากับนครปฐมแต่ว่าประตูได้เสียเนี่ยดีกว่านะครับส่วนสุโขทัยอยู่อันดับรองสุดท้ายนะครับ7นัดมี4แต้มยังมีเกมตกค้างอีก1นัดกับทางชลบุรี FC นะครับแต่ก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะครับที่จะเก็บแต้มได้เพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยมันคือช่วงเดือนพฤศจิกายนซึ่งสิ่งสำคัญคือตอนนี้ไม่รู้ว่าสุโขทัยจะดีขึ้นหรือเปล่าและชลบุรีจะแรงขึ้นมาไหมนะครับหลังจากที่โค้ชเทกุสังก็พยายามปรับทีมและก็เร่งจูนสุดชีวิตเหมือนกันครับส่วนโปรแกรมในวันนี้มี3คู่นะครับ 17:30 น.ประจวบเจอกับอุทัยธานี 18 น.โปลิสเทโรเจอกับเมืองทองยูไนเต็ดแล้วก็ 19 น.การท่าเรือพบกับลำพูนวอริเออร์ครับ
เดี๋ยว วันอาทิตย์อีก3คู่นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูหลังเกมมันได้ขอบคุณด้วย สำหรับการติดตาม เฮ้ยแต่นี้โอเคนะ หมึกนิ่มเนี่ย หมึกนิ่มเนี่ยเดี๋ยวเอานี้ก็ได้ นี่นะอร่อยไม่อร่อยจริง ก็เดี๋ยว มากินหมึกกรอบ เดี๋ยวมากินหมึกกรอบหลังเกมวันอาทิตย์นะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับบอลไทยไงครับคิดไซโค้งนะครับลาแล้วสวัสดีครับ